สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพระราชทานพระราชวโรกาสให้คณะบุคคลเฝ้าทูลละอองพระบาท เวลา สิบสี่นาฬิกาสี่สิบสามนาทีวันนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จออกณวังสระปทุมพระราชทานพระราชวโรกาสให้หม่อมราชวงศ์จิยากรอาภากรเสสเวชประธานกรรมการมูลนิธิราชสกุลอาภากรในพลเรือเอกพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์นำคณะกรรมการมูลนิธิเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัยโอกาสนี้พระครูวาปีสุภัทรคุณเจ้าอาวาสวัดกู่สุนทรารามอำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคามร่วมเฝ้าถวายเครื่องดนตรีไทยด้วย พลเอกธนรัตน์ หิรัญบูรณะผู้ทรงคุณวุฒิพิเศษกองบัญชาการกองทัพไทยและคณะเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายพระพุทธรูปพระอุปคุตและทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัยในโอกาสนี้พระสงฆ์ร่วมเฝ้าด้วย รองศาสตราจารย์ชาญถนัดงานนายกสภามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลกรุงเทพนำคณะผู้บริหารและกรรมการสมาคมศิษย์เก่ามหาวิทยาลัยเฝ้าทูลละอองพระบาทถวายพระพรชัยมงคลและทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัยเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพวันที่สองเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายมนตรีพรผลผู้อำนวยการโรงเรียนเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระศรีนครินทร์ภูเก็ตในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีประธานกลุ่มโรงเรียนเฉลิมพระเกียรตินำคณะผู้บริหารโรงเรียนเฉลิมพระเกียรติจำนวน สิบสอง โรงเรียนเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัยและทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายหนังสือที่ระลึกครบ ยี่สิบห้า ปีโรงเรียนเฉลิมพระเกียรติ ผู้ช่วยศาสตราจารย์พิเศษเภสัชกรอภิสิทธิ์ชัฒนานนท์ประธานมูลนิธิคุณแม่คุณภาพนำคณะบุคคลเฝ้าทูลละอองพระบาทดังนี้ นางวราพรทรัพย์สมบูรณ์รองผู้อำนวยการปฏิบัติหน้าที่ผู้อำนวยการโรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนวิทยาลัยและผู้แทนคณะทำงานโครงการ บี ซี ซี ครบรอบ หนึ่งร้อยหกสิบเก้า ปีเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินสมทบทุนมูลนิธิเทพรัตน์เวชชานุกูลและทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายชุดตรวจการติดเชื้อเครื่องพ่นละอองฝอยฆ่าเชื้อโควิด สิบเก้า น้ำยาฆ่าเชื้อโควิด สิบเก้า สูตรเข้มข้นและชุดป้องกันส่วนบุคคลแบบใช้แล้วทิ้งหรือ พี พี อี เพื่อพระราชทานตามพระราชอัธยาศัย นายแพทย์กำพลพลศิลป์ที่ปรึกษาประธานศิษย์เก่าหลักสูตรประกาศนียบัตรธรรมาภิบาลทางการแพทย์สำหรับผู้บริหารรุ่นที่หนึ่งหรือปทพหนึ่งพร้อมคณะศิษย์เก่าปทพหนึ่งเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินสมทบทุนสร้างสุขศาลาพระราชทานณศูนย์การเรียนตำรวจตระเวนชายแดนอินทรีอาสาบ้านป่าเกยอตำบลป่าเต็งอำเภอแก่งกระจานจังหวัดเพชรบุรี
อีกสัก อีกสักสามสี่เดือนอาจจะได้เริ่มลงมือ
นางสาวประภาพันธ์พิชัยคำกรรมการบริหารบริษัท PowerTech Engine Assembly จำกัดและคณะผู้บริหารบริษัทเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินสมทบทุนโรงเรียนสอนคนตาบอดพระมหาไถ่พัทยาในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
So we have like the special one in this basket, I think, is like the white.
นางสาวนันทวรรณสุริและคณะเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินสมทบทุนโรงเรียนสอนคนตาบอดพระมหาไถ่พัทยาในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี นางวาสนาทวีแสงสกุลชัยและผู้แทนกองทุนคุณแม่สมทวินแซ่อึ้งพงประภากรเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินสมทบทุนวิทยาลัยเทคโนโลยีพระมหาไถ่หนองคายในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระนิธิถาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี นางสาววิมลลักษณ์ยงเห็นเจริญกรรมการบริหารบริษัทชลิตอินดัสทรีจำกัดพร้อมครอบครัวและคณะผู้บริหารบริษัทเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินสมทบทุนวิทยาลัยเทคโนโลยีพระมหาไถ่หนองคายในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระนิธิถาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี นางสาวสลิสาหารพาณิชย์ผู้แทนกองทุนคุณพ่อสมชายโลหิตพร้อมครอบครัวเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินสมทบทุนวิทยาลัยเทคโนโลยีพระมหาไถ่หนองคายในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระนิธิถาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี นายชูวิทย์จึงธนสมบูรณ์ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท นอร์ทอีสต์ รับเบอร์จำกัดมหาชนและครอบครัวเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินสมทบทุนวิทยาลัยเทคโนโลยีพระมหาไถ่หนองคายในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีและทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายผลิตภัณฑ์แผ่นปูยางพารารองคอกปศุสัตว์เพื่อส่งใช้สอยตามพระราชอัธยาศัย
ตัวตัวเรา
พลเรือเอกพงเทพหนูเทพองคมนตรีเป็นประธานในพิธีมอบประกาศนียบัตรและปิดโครงการประชุมเชิงปฏิบัติการผู้บริหารยุคใหม่หัวใจนำทาง ที่โรงแรม รอยัลซิตี้ กรุงเทพมหานครพลเรือเอกพงเทพหนูเทพองคมนตรีประธานกรรมการบริหารมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เป็นประธานในพิธีมอบประกาศนียบัตรและปิดโครงการประชุมเชิงปฏิบัติการผู้บริหารยุคใหม่หัวใจนำทางซึ่งสำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษร่วมกับมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์จัดขึ้นระหว่างวันที่ เจ็ดถึงเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อสร้างการตระหนักรู้แก่ผู้อำนวยการโรงเรียนในการบริหารจัดการบุคลากรและครูที่ดูแลนักเรียนกลุ่มเด็กบกพร่องทางการเรียนรู้หรือเด็ก แอล ดี รวมถึงเด็กพิเศษอื่นๆอย่างเป็นรูปธรรมนำไปใช้ได้จริงและสามารถวัดผลได้โดยการพัฒนาตนเองเป็นแบบอย่างผู้นำที่ดีมุ่งมั่นพัฒนาสร้างแรงบันดาลใจที่จะขับเคลื่อนอนาคตของชาติในทิศทางที่ดีถูกต้องและเหมาะสมโดยนำเครื่องมือค้นหาพรสวรรค์ด้วยการสแกนลายนิ้วมือซึ่งอ้างอิงงานวิจัยเรื่องศาสตร์ลายผิวทฤษฎีพหุปัญญามาวิเคราะห์ศักยภาพรายบุคคลเพื่อแนะนำแนวทางการดึงศักยภาพนำไปปรับใช้ให้เกิดประโยชน์ต่อการบริหารจัดการบุคลากรของโรงเรียนให้แนวทางการเรียนรู้และเข้าใจเด็ก แอล ดี เพื่อการพัฒนาสู่ศักยภาพที่แท้จริงมีคณะกรรมการฝ่ายการศึกษาสงเคราะห์ผู้อำนวยการโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ สามสิบแปด แห่งคณะวิทยากรผู้เชี่ยวชาญจากกระทรวงศึกษาธิการและจาก Smart Coach Intelligence พร้อมคณะทำงานเข้าร่วมการอบรมรวม เจ็ดสิบสอง คน